มามันกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับเห็นเลยนะครับว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับในคู่แรก
ชกลมเสร็จปุ๊บมีการวาดหัวใจด้วยนะ น่ารักจริงๆเลย เรามาดูกันความน่ารักแบบนั้น แต่ผมบอกได้เลยว่าพอยืนอยู่บนสังเวียนแห่งนี้ดุเดือดยิ่งกว่ามวยผู้ชาย Introducing first
มาดูมวยหญิง กันครับคู่นี้
from the blue corner at 31 years of age with a fight record of 21 fights, 15 wins and 5 losses คนนี้นะครับ
พิกัด 60 กิโลกรัม
สาวยอดฝีมือศอกคมอาวุธของเขานี่หนักหน่วงสุดๆ from Morocco
นักชกสาวจากโมร็อกโกครับ
Maha Fadeli
มาฮาฟาดิลี วัย 31 ปีครับสูง
และสำหรับคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับอายุ
168 เซนติเมตร
23 ปีครับ ชกมาแล้ว 33 ครั้งชนะมา 26 ครั้ง แพ้มา 7 ครั้งครับ สไตล์การชกของเขานี่ดุดันสุดๆเลยนะครับ เป็นคนที่ไม่เคยยอมใครจังหวะฝีมือของเขาไม่ธรรมดา จากร้อยเอ็ดประเทศไทย เพชรสายฟ้าส.สมหมาย
นี่คือชมหน้าของเพชรสายฟ้าสอสมหมายครับจากร้อยเอ็ด แม่เจ้าตัวเรียกตัวเองว่าแปะยิ้มครับแล้วยิ้มเก่งนะครับเด็กคนนี้ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยปัจจุบันน่าจะเลิกไปแล้วครับมีปัญหาเรื่องหัวเข่าครับ ผ่าเข่าครับ ก็ไปอยู่ในทีมงานคุณสมหมายสกุลเมตตาครับ ครับอาจารย์ปิตินัทน้อยเจริญครับบนเวทีมาหานี่หน้าตาคมคายมากครับแต่ว่าดุนะครับ ประเภทเดินเปิดเดินลุยเดินอัดครับ
เพชรสายฟ้านี่ก็ยอดฝีมือเลยครับ ในเรื่องของมวยหญิง
แม่แต่หลังๆนี่ทั้งหัวไหล่ทั้งหัวเข่าไปหมดนะครับคุณมารุตครับ เดี๋ยวไหล่หลุดเดี๋ยวเข่าพลิก ก็อย่างว่าครับเล่นกีฬามาเยอะนะครับ โดยเฉพาะมวยไทยนี่แม่ใช้ร่างกายประทะนะครับ
แม่แข้งขวาครับ
ดูมาหาครับ เห็นหน้าตาหวานหวานคมๆแต่ว่าแม่รัวๆแล้วครับกำปั้นของมาหา
ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับมาฮาฟาดิลี่ น่าจะต่อยมวยมาใหม่ๆนะครับไม่เกินปีนึงเลยครับ ปัจจุบันนี้ฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าพัฒนาไปเลยนะครับ
ครับแน่นอนครับเกิดจากประสบการณ์เกิดจากการฝึกฝนร่างกายนะครับ ก็สำคัญครับจิตใจต้องสู้1,000,000%ครับร้อยนี่ไม่พอครับเป็นนักมวยนี่
นี่ครับเดินไล่ต่อยนะครับมาฮาฟาดิลี่ เพชรสายฟ้าก็มีแข้งครับแข้งขวายาวๆนั่นแหละครับทีมงานบอกขวายาวขวายาว หมุนวนออกมาครับ เพชรสายฟ้า
ถีบหน้าเลยครับ มาฮา
โอ้โห แม่แข้งยาวจริงๆครับเพชรสายฟ้า
รูปร่างดีนะครับเป็นนักมวยที่หน่วยก้านรูปร่างดีครับเพชรสายฟ้า176กรรมการพิจินัทบอกว่าอย่าหนีอย่าหนีครับให้ออกมาครับ มาหานั้นฟิตซ้อมอยู่ FA Group ครับแม่สาวสิงห์ครับดูสีหน้าแววตาครับห่วงน้องเลยครับห่วงเพื่อนครับ
แม่สวยครับวางแข้งขวา
เป็นมวยจังหวะฝีมือดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี่ครับเจอลูกบี้ลูกบดเข้าไปครับต้องชิงเดินบ้างครับ อาวุธดีจังหวะดีแต่ว่าบางทีบางครั้งคู่ต่อสู้ไม่กลัวนะครับมวยถอยหลังนี่ ได้จังหวะต้องฉายบ้างครับ
วงในนี่ก็ถือว่าแม่ยังกินกันยากครับ ผ่านยกแรก ภาพช้าครับ
นี่ครับก้าวแล้วแทงครับ วางแข้งขวาครับแปะยิ้มหรือว่าเพชรสายฟ้า แม่มาหานี่หมัดล้วนๆครับโอ้ยกระแทกซ้ายลูกนี้สวยครับ วางขวาโอ้โหไม่นึกว่าชายโครง นี่ถีบคืนครับ
ดูจากภาพช้านี่อาวุธสวยงามด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไปดูกันต่อเลยครับยก2
จังหวะฝีมือนั้นเพชรสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ
สายยาวๆครับ
ขณะที่มาฮานี่แม่เดินดี
อ้าวโอ้ยนั่นแหละครับมีปัญหาแล้ว
โอ้ โห หัวไหล่ครับดูครับ
โอ้โหจังหวะต่อยขวาเลยครับ
โอ้ดูครับไหวหรือเปล่า
นั่นแหละครับเข้าก๊อปเลยครับ
อ้าวดูครับใส่เองครับดูครับ โอ้ โหหลุดแล้วใส่เองครับ แม่ยังกับหุ่นยนต์แล้วครับ นี่ครับคนมันเคยหลุดนะครับ โอ้โหยุ่งเลยครับมาฮาก็เห็นแล้วนะครับแม่แล้วลุยเลยครับดูครับ เพชรสายฟ้าแกก็สู้จริงๆครับ โอ้โหหัวใจเพชรจริงๆครับเพชรสายฟ้า แม
แม่แต่ดูจังหวะครับดูจังหวะของมหาฟาดิลี่ครับ
่
เดินลุยเดินเบียดเดินใส่เลยครับ
โอ้
มีปัญหาเลยครับไหล่ขวา
โห แล้วเป็นข้างถนัดซะด้วยเลยครับ นี่ครับดันไปดันมาฟัดไปฟัดมาเดี๋ยวต้องระวังอีกนะครับ
โอ้นั่นแหละครับ ดูแล้วก็เจ็บแทนเสียวแทนครับ
แม่ ดูครับพยายามซ่อนอาการเอาไว้นะครับทางด้านของเพชรสายฟ้า นั่นแหละครับเอาขวาต่อยเลยครับ ดูครับ ต้องใช้แข้งใช้เข่าเยอะๆครับ
เข่า
ไปใช้หมัดขวาเดี๋ยวหลุดอีกครับ อ้าวครับยังตีศอกได้ครับ ดูหัวใจของนางครับแม่น่ารักจริงๆครับเพชรสายฟ้าเจ้าแปะยิ้มของเพื่อนๆแหละครับ
ก็กัดฟันแล้วโอ้เจอลำตัวค้รับเรียบร้อยเลยครับ
โอ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
โอ้โหนอนนิ่งเลยครับไม่เป็นไรครับ
พอครับพอครับอันตรายครับ พะวงหลายเรื่องนะครับแม่พะวงหลายด้านแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหมาฮานี่ก็สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับเดินดุ เดินต่อยเดินเบียดเข้าไปครับ นั่นเจ้าการ์ตูนนะครับ ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้ ดูจังหวะไหนครับ นี่ครับไปจั่วลมอย่างนี้ครับ ไปจั่วลมก่อนนี้ครับครั้งแรกไม่โดนครั้งที่สองก็ไม่โดนครับ ครั้งที่สามวืดสามครั้งครับหลุดเลยครับ ถ้าแฟนๆดูภาพช้าอย่างต่อเนื่องนี้สามครั้งนะจอจ้วงหมัดแล้วไม่โดนนะครับ โอ้แล้วพยายามฝืนตัวเองใส่เข้าได้นะครับโอ้โห นึกแล้ว เจ็บจี๊ดแทนเลยครับคุณมารุตครับ
และนี่ครับหมัดตัดลำตัวครับโอ้โหโดนเข้าไปครับก็อย่างที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับพะวงหลายอย่างนะครับสมาธิไม่มี พอโดนไปแล้วก็ไม่ไหวครับ
And your winner by way of knockout,
สาวจากโมร็อกโกครับมาฮาฟาดิลี
blue corner.
เอาชนะเทคนิค Knockout เพชรสายฟ้าสอสมหมายในยกที่2